ดีค่ะน้องนุ่น
ค่ะ
ค่ะวันนี้เราอยู่ที่สวนอะไรคะ
สวนขวัญข้าวค่ะ
ค่ะที่ไหนอะไรยังไงพิกัดเลย
ที่ เอ่อ อยู่จัง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ อยู่ในตัวเมืองบุรีรัมย์นะคะ อยู่เลยบิ๊กซีบุรีรัมย์มา
ค่ะ
สองร้อย เมตรค่ะ
ค่ะ
ร้านอยู่ด้านในร้านที่ สี่ ขวามือค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราจะพามาดูว่าเอ่ออโกนิมาที่แบบขายดิบขายดีนะคะมีตัวไหนบ้างคะน้องนุ่น
ค่ะ จะเป็นกำไลหยกนะคะ
อ๋อกำไลหยก
ใช่จะเป็นแบบ
ออกเขียวๆหน่อย
ไซส์มินิมอลแบบนี้เลยเล็กๆ
อ้ายน่ารัก
จะเป็นพุ่มเตี้ยๆแบบนี้นะคะ
อ่าค่ะ
นี่ค่ะ
เป็นไม้มงคล
เป็นไม้มงคลค่ะ
กำไลหยกนะคะ
ใช่ค่ะ
แบบนี้ไซส์นี้กระถาง
กระถางห้า
กี่นิ้วคะ
นิ้ว
ห้านิ้ว
ห้า นิ้วค่ะ
ราคาค่ะ
อันนี้ ร้อยยี่สิบค่ะ
โอ้ยน่ารักมากร้อยยี่สิบนะคะน้องนุ่นส่งไหมคะที่สวน
ใช่ค่ะ อันนี้ส่งค่ะ อันนี้ราคาส่งฟรีให้ทุกต้นเลยนะคะ
ค่ะ ฮะ ร้อยยี่สิบนี้คือส่งฟรีด้วย
ใช่ๆ อัญมณีกุหลาบค่ะ
ฮะอัญมณีกุหลาบ
ใช่ใบเขาจะเป็นกลมๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็สีเหมือนจะเป็นสีชมพูอ่อนๆส้มๆ
อ่าใช่ใช่
แล้วทรงมันก็จะเหมือนแบบ
เออใช่ใช่ใช่อ่าใช่ใช่อ่ะดูใบใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ
เหมือนดอกกุหลาบ <chuckles> ใช่ เนี่ยค่ะ
จะดูออกเฟดเฟดสีแบบนี้นะเวลาแบบใบประมาณเออสวยดี
ใช่
มันไม่เหมือนอัญมณีแดงนะคะทุกคนมีอัญมณีแดงให้ดูไหมคะเดี๋ยวเอามาเทียบ
ใช่ค่ะ อันนี้อัญมณีแดง
อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะคนละแบบนะคะ
นี่ใช่ค่ะ
แบบนี้คืออัญมณีแดงอันนี้คืออัญมณีอะไรคะ
<chuckles> อัญมณีกุหลาบค่ะ
อุ้ยชื่อน่ารักอัญมณีกุหลาบน่ารักนะคะ
มันจะเหมือนกุหลาบเลย ดอกกุหลาบ <chuckles> หมุน
อ่าโอเค ใครยังไม่มีนะคะต้องมาซื้อเท่าไหร่คะ
ๆ ร้อยห้าสิบ ค่ะราคาหลักร้อยค่ะส่วนมาก
ร้อยห้าสิบ โอเคหลักร้อยหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือรวมส่งด้วยเหมือนกัน
รวมส่งทุกต้นเลยค่ะส่งฟรีให้เลย
ค่ะ ร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ ต้นเดียวก็ส่งฟรีนะคะ
น่ารักมาก
อันนี้เป็นมหาเศรษฐีแดงนะคะ
อู้ชื่อมหาเศรษฐีแดง
ลักษณะเขาก็จะเป็นแบบสีแดงแบบใบสีแดงแบบนี้เลยค่ะ
แล้วก็มีเขียวๆด้วยใช่ไหมคะในนี้อ่าแดงแบบแดงแดงนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก้านเขาก็จะเป็นสีขาว
สีขาวอ่า
นี่ค่ะ
เสน่ห์ของอโกนิมานะคะแต่ละใบแต่ละต้นนะคะก็ไม่เหมือนกันนะคะถึงจะเป็นชนิดเดียวกันก็เหอะลายใบก็จะไม่เหมือนกันนะคะก็เอาที่ชอบแล้วกัน่
ค่ะจะไม่เหมือนกัน ใช่ค่ะ ใช
มีเยอะนะคะ
ค่ะ มี มี
นี่นะคะราคาค่ะ
สองร้อย บาทค่ะ
สองร้อยบาทนะคะ
ใช่ค่ะแบบ
มีแดงกับเขียวอันไหนลองดูกันอ่า
เขียวค่ะใช่ นี่ อันนี้จะเป็น
อันนี้มหาเศรษฐีแดง
อันนี้มหาเศรษฐีสีเขียวนะคะ
อันนี้มหาเศรษฐีเขียว
ใช่ตัวนี้จะเป็นตัวมาก่อนตัวสีแดงค่ะ
อ๋อโอเคก็คือเขียวเขาจะเยอะกว่าแดง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนอันนี้มหาเศรษฐีแดงก็คือแดงเยอะกว่าเขียว
แดงเยอะกว่า
ส่วนก้านก็ขาวจั๊วเลย
ใช่ค่ะ
อุ้ยน่ากินมากนะ
<chuckles>
ราคาเท่ากันไหมคะ
เท่ากันค่ะ สองร้อย บาทเท่ากันเลยตัวนี้
โอเคค่ะสองร้อยบาทเท่ากันนะคะรวมส่งนะคะทุกคนราคาคือรวมส่งนะคะแล้วทีนี้เอ่อวัสดุปลูกนะคะที่เราใช้แล้วก็แสงค่ะน้องนุ่นเลี้ยงยังไงบ้างคะ
ใช่ ใช่ค่ะ อ่าเป็น อ่า มะพร้าวสับอย่างเดียวค่ะ แต่ส่วนมากนี่จะใช้เป็นปุ๋ยเทอร์โมโคสมากกว่า
เทอร์โมโคเทอร์โมโคนี่คือเร่งสีเลย
ใช่ค่ะจะมีใช่ค่ะ
อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นอโกนิมาน้องนุ่นแนะนำเทอร์โมโคส
ใช่ค่ะ
นะคะก็ลองไปเลือกซื้อดู
แต่ว่า ออสโมโคสก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ
ใช้ได้ นะคะแต่ว่าถ้าอยากจะเร่งสีจริงๆก็น่าจะเป็นเทอร์โมโคส
ใช่ๆเทอร์โมโคสค่ะ มีสำเภาทองค่ะ
อุ้ยชื่อน่า
ตัวนี้
รักชื่อดีมาก
สีแบบสวยมากตัวนี้
สำเภาทองนะคะ
ใช่ค่ะนี่
อุ้ยแล้วก้านนะลำต้นสีชมพ
ใช่ค่ะ
ู
แล้วฟอร์มก็จะเป็นกอกอแบบนี้เลย
โอ้ยน่ารักนะคะใบก็แบบว่าดูตะมุตะมินะคะทุกคน เห็นไหมเอิม
นี่อยู่ในกระถาง ห้า นิ้วเหมือนกัน
ราคาค่ะสำเภา
อันนี้ ร้อยแปดสิบ บาทค่ะ
สำเภาทองเนาะ
ใช่ค่ะ
ร้อยแปดสิบบาทนะคะน่ารักมากนะคะโอ้ยรวมส่งนะคะราคาของส่วนนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะส่งฟรีให้เลยค่ะ
โอเค
นี่ แล้วก็จะมีอัญมณี
อัญมณีนะคะ
แดงนี่แหละค่ะ <chuckles> ที่แบบว่าเป็นตำนานนะคะตัวนี้
แด ง เนาะใครที่จะเริ่มเริ่มเลี้ยงอ่ะก็จะมีอัญมณีแดง
ใช่หัดเลี้ยง ใช่ค่ะ
อัญมณีขาวอย่างนี้นะคะ
นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ แปดสิบ บาทค่ะ
แปดสิบบาทนะคะ
ราคาหลักสิบเลยตัวนี้
อ่าสวยมาก
อยู่ในกระถางห้า นิ้วเลยค่ะ
ค่ะเขาก็จะแดงแบบนี้นะคะอ่าเป็นไม้เก่าแก่โบราณเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะแปดสิบบาทนะคะ
ใช่เลย
มีอะไรอีกคะอุ้ยนั้นสวยจังเลยอะไรอ่ะ
ต่อไปตัวนี้ ตัวนี้เป็นมีแล้วรวยค่ะ จะเป็น
มีแล้วรวยโอ้โห
จะคล้ายๆกันกับแสงเงินแสงทองใช่ค่ะ
อ่าใช่ใช่
แต่ว่า
สีเขา
มีเลย แตกต่างกันตรงสีค่ะสีเขาจะเป็นชมพูเข้ม
ใช่ไหม สีเขาจะแบบ ใช่ แสงเงินแสงทองจะออกเป็นแดงๆไหม
เป็นสีแดงค่ะ แล้วก็
อ่า
ออร่าชมพูก็จะออกเป็นสีชมพูอ่อน แต่ตัวนี้เป็นมีแล้วรวยจะเป็นสีชมพูเข้มค่ะ
อ่า โอเคขึ้นมาเป็นชมพูเข้มเข้มขึ้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูใบอ่อนของเขาสิคะทุกคนนะ
นี่ค่ะ
แล้วดูก้านลำต้นนะคะก็จะเป็นชมพูอมขาว
ใช่
สวยอันนี้สวยอันนี้ไม่เคยเห็นชื่ออะไรอีกรอบคะ
<chuckles> อันนี้ มีแล้วรวยค่ะ <chuckles>
มีแล้วรวยเอาต้องซื้อราคาเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ หนึ่งร้อย บาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะมีแล้วรวยนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะโอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีคอมเมนต์จากคุณฉันธนาบอกว่าขอชมไม้สวยงามด้วยนะคะ
เค ไม้สวยงามค่ะเดี๋ยวเราเดินไปไม้สวยงามอันนี้ก็สวยงามค่ะไม้มงคลด้วยสวยงามด้วยนะคะไม่ต้องดูแลยากด้วยนะ
<chuckles> ค่ะ ตัวนี้เป็นเรียกทรัพย์ค่ะ
เรียกทรัพย์นะคะ
ใช่ จะเป็นกระดูกสีชมพูแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อ อู้กระดูกดูตรงแบบกระดูกตรงนี้นะคะกระดูกใบนะคะเรียกทรัพย์ใช่ไหมคะแบบนี้อ่าดูนะคะสวยมากแบบนี้เท่าไหร่คะน้องนุ่น
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะทีนี้การขยายพันธุ์ค่ะน้องนุ่นอะเล่าให้ฟังหน่อยขยายพันธุ์ยังไงถ้าเป็นข้อๆแบบนี้แล้ว
ก็จะเป็น ก็สามารถตัดได้เลยค่ะ
อ่าบอกเลย ตัดยังไงคะ
ก็ตัดตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ข้างบนนี้นะคะ เป็นยอดเนาะ สามารถนำไปอบได้ค่ะ
ค่ะ
หรือว่า
อ่า
จะแช่น้ำก็ได้ค่ะ
แช่น้ำไว้ก่อนก็ได้
ใช่ค่ะ แช่น้ำก่อนแล้วก็ค่อย
เราให้เขามีราก
เอ่อ ใช่ค่ะ แต่ส่วนมากจะอบมากกว่าค่ะ
อ่า อ่ามันไวกว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะโอเคตัดได้เลยก็เหมือนยกยอดตรงข้อตรงนี้วางใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วไอ้พวกอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาเอง
เดี๋ยวเขาจะแตกมาเป็นกอค่ะ
อ่า
ใช่ จะมี จะเหมือนทำฟอร์มกอใช่
โอเคค่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์สำหรับอโกลนีมานะคะแบบง่ายๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
สวยมากเลยต่อไปมีอะไรคะ
นี่เลยตัวนี้ได้มาใหม่
อู้ใหญ่มาก
อันนี้จะเป็นแบบธรรมดานะ จะเป็นหลักทรัพย์ธรรมดา แต่ตัวนี้น่ะ มันจะเป็นแบบตัวที่เขากัดสีแบบนี้นะคะ
อุ้ย
สีแดง
แดงแจ๊ดอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เหมือน
ปกติหลักทรัพย์จะเป็นยังไงคะ
จะเป็นเหมือนเนี่ยค่ะ ใบด้านล่างเขาเนาะเนี่ย
อ๋อ
จะเป็นเหมือน เหมือนใบพวกนี้ค่ะนี่
นี่นะคะหลักทรัพย์มันจะเป็นแบบนี้
ใช่แต่ตัวนี้จะเป็นเหมือนใบเขาจะเป็นแบบ แดงแป๊ดแบบนี้เลยใช่ค่ะ
แดงแป๊ดอย่างนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าถึงจะเป็นเอ่อแบบเดียวกันเขาเรียกว่านะ
ใช่ค่ะ แต่ละใบจะไม่เหมือนกัน
จะไม่เหมือนกันนะคะ ก็แล้วแต่เนาะชอบใบไหนต้นไหนก็ต้องมาแบบเออช้อปปิ้งเลือกดูเอาเอาที่ถูกชอบเอ้ยถูกใจตัวเองหลักทรัพย์เท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้ถ้าเป็นตัวนี้จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ
สองร้อยบาทอู้ใบใหญ่มาก
ถ้าเป็นตัวธรรมดาก็จะอยู่ประมาณ ร้อยห้าสิบประมาณนี้
อ่าโอเค คือแบบนี้วางแล้วก็สวยเลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าเพราะว่า
คอมเมนต์คุณดีสผมบอกว่าสวย
ใช่ค่ะ หนูเหรอคะ
<laughs>
<laughs> ต้นไม้ค่ะ โอเคนะคะ ขอบขอบคุณมากค่ะสสวยมากดูดูก้านด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ นี่
ใหญ่มากดีมากนะคะ
ต่อไปจะเป็นไม้เหมือนคนสะสมค่ะตัวนี้เป็นสมบัติสยามค่ะตัวนี้
อุ้ยน่ารักอะไรอ่ะ อุ้ยชื่อดีมาก สมบัติสยาม
ใบใช่ค่ะ ใบเขาจะกลมๆ จะใบแบบเกือบคล้ายๆกับมูนไลท์ <chuckles> ตัวนี้
อ่าใบกลมๆ
ใช่ค่ะตัวนี้
สังเกตนะคะ กลมไม่กลมอ่ะอย่างนี้อ่ะอย่างเงี้ยแหลมนี่เห็นไหมคะอ่า
นี่ อันนี้แหลมค่ะอันนี้กลม
อันนี้ใบแหลม ส่วนนี้เป็นทรงใบกลมนะคะ
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้
เป็นฟอร์มเตี้ยๆแบบนี้เลยสวยๆนะคะ
ใช่ค่ะ เอาแต่ที่ตามที่เราชอบนะคะ
ใช่ค่ะ
แบบนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้จะเป็น เก้าร้อย บาทค่ะ สมบัติสยาม
สมบัติสยาม เก้าร้อย บาทนะคะ
จะเก้าร้อยบาทค่ะ
อ๋อ มันเป็นไม้แร
ใช่ค่ะ
ไม้ใหม่ไม้แร ไม้สะสม
ใช่
พระสอน
ตัวนี้นะคะจะเป็น
อู้
เอ่อ ตัว อ่า สุขสมใจปองค่ะแต่ว่าจะเป็นตัวที่เป็น
อ๋อ
อ่า ใบ ใบกลมนะคะ จะเป็นฟอร์มประกวดแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อแบบนี้เขาเรียกว่าฟอร์มประกวดใช่ไหมคะ
เขาเขาเรียกว่าฟอร์มประกวดค่ะตัวนี้
เพราะยังดูยังไงคะประกวดมันเป็นฟอร์มยังไง
ใช่ก็เดี๋ยวเราเอามาเทียบกันให้ดูเนาะ
อ่าเดี๋ยวลองตรงนี้กันนะคะแป๊บหนึ่งอ่า
ใช่
เดี๋ยวพี่ถือแบบนี้
นี่ถ้าแบบว่า ถ้าแบบ
อ๋อคนละแบ่
ใช
บ เออ เราก็ชอบแบบนี้มากกว่านะ
ใช่ค่ะ แบบนี้ก็จะสวยกว่า
อันนี้คือฟอร์มประกวดคือเขาจะแบบชั้นเรียงกันสวย
ใช่ ค่ะ แล้วก็จะเป็นใบกลมใช่ค่ะ
คล้ายๆบอนสี
ๆ
ใช่
แต่ที่
เออประมาณ
ค่ะ
บอนสีประกวดเขาก็จะเป็น
นั้น ส่วนอันเนี้ยเป็น
ใช่
สั้น
ธรรมดา
แบบธรรมดาแบบนี้ค่ะนี่
อ่า สุขสมใจปองธรรมดา อย่างนี้นะคะ
ใช่
แบบนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ ห้าร้อยเก้าสิบค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบนะคะ แล้วถ้าแบบธรรมดาล่ะคะ
สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบนะคะ อุ๊ยซื้อแบบนี้ไปเถอะค่ะ
ใช่ค่ะแบบ
ๆคุ้มกว่าเยอะเลย
คุ้มกว่าเยอะ
นี้สวย <chuckles>
สวยกว่าเยอะ
แล้วก็เหมือนจะมีแบบแตกกอแบบนี้ให้
เอ้ย น่ารัก แบบนี้น่ารัก
จะมีกระถางสีขาว แล้วก็จะมีจานรองด้วยนะคะ <chuckles>
อ๋อมีให้ครบนะคะ
ใช่ แต่ว่าจานรองหาไม่เจอค่ะ ยังไม่เจออยู่ฝั่งนู้น <chuckles>
อ่าค่ะ แต่ว่าถ้าได้ไปคือได้ไปทั้งหมดนะคะ
ไม่ได้หยิบมา
ไม่ใช่หุ้มตุ้มนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ร้านนี้ไม่ได้หุ้มตุ้มนะคะ
มใช่ค่ะ จะส่งให้ทั้งกระถางค่ะไม่
ส่งทั้งพอร์ตเลย
ไม่มียอกกระถางนะคะ
ค่ะ โอ้ย นี่เป็นไฟฟ้ากระเสือนี้สวยมากนะคะอ่ะ
ค่ะ ใช่ อันนี้สวยค่ะ จะสีแบบ
ชื่อประกายเพชร
เหมือนไล่สีเฉดสีแบบนี้นะคะ
คือใบอ่อนๆเขาอะค่ะ เขาจะแบบมาชมพูอย่างนี้ก่อน แล้วก็เริ่มแดง
ใช่ค่ะ ใช่
พอเฟดแล้วก็จะกลับไปเป็นชมพู
เป็นชมพูอ่อน
ซีดๆอ่อนๆเหมือนเดิมชมพูอมน้ำตาลเออ
ใช่ค่ะ ใช
อันนี้ส่วย ไม่เคยเห็น
<chuckles>
ขอชื่ออีกรอบค่ะ
อันนี้ชื่อประกายเพชรค่ะ
ประกายเพชร เอ้ย อันนี้สวยอันนี้สวย
ใช่ อันนี้สวย
ไม่เคยเห็น
พาสเทลแต่ก็สวย
ใช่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 
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาจะมีใบที่มันเข้มอะค่ะ สักใบที่สองใบที่สามนะคะ แล้วเขาก็จะเฟดลงเป็นชมพูอมน้ำตาล อันนี้สวย
ใช่ ห้า ร้อยเก้าสิบค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบนะคะ ประกายเพชรนะคะ
ค่ะราคานี้แบบว่าไม่มีค่าจัดส่งนะคะ
รวมให้หมดแล้วนะส่งฟรีไปเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้สวย อุ้ยถ้าไม่ได้มาไม่รู้เลยเนี่ย อันนี้ชอบ
ใช่
อันนี้ชอบ อันนี้สวย
<chuckles> แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ อันนี้อีกตัวหนึ่งเป็นพระนครค่ะ
โอ้ชื่อเหมือนบอนสีเลย
ใช่ค่ะ
พระนครนะคะ
อ่า ตัวนี้ยังมีราคาแรงนี้ ลักษณะใบก็จะเป็นสีกระดูกสีชมพูแบบนี้ เอ๊ย สีแดงอย่างงี้ค่ะ แล้วก็มีสีชมพู แล้วก็มีเขียวนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคาอยู่ที่ ห้าร้อย บาทค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวไฟเขียนชื่อให้ เอ้ย เขียนอะไรนะ เขียนเบอร์โทรก่อนแป๊บนึง ลืมตั้งนาน ลืมเขียนเบอร์โทร
<chuckles> ค่ะ
เบอร์อะไรคะน้องนุ่น
ศูนย์หกหก ค่ะ
ศูนย์หกหก นะคะ
ศูนย์สองสี่
ศูนย์สองสี่
ศูนย์สองเก้าแปดค่ะ
ศูนย์สองเก้าแปด โอศูนย์หกหก
ค่ะ
ศูนย์สองสี่ ศูนย์สองเก้าแปด นะคะ
ใช่ค่ะ
คะ
ตัวนี้เป็น Moonlight ค่ะ
โอเคค่ะ
นี่ลักษณะใบของ
หูใหญ่มากอ่ะ
ใช่ ลักษณะใบของ Moonlight นะคะ จะเป็นใบงุ้มเข้าเหมือนถ้วยกาแฟแบบนี้ค่ะจะเป็นสีเหลืองทองอร่ามแบบนี้เลยค่ะ
อุ้ยสวยมาก อันนี้ชอบ
ก้านก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะ
สวยมาก
นี่ค่ะ
มูนไลท์
ใช่ค่ะ กระดูกก็จะเป็นแบบกระดูกสี สี อ่า แดงออมชมพูค่ะ
แดง อ่ะสวย
ใช่แล้ว
แบบนี้เท่าไหร่คะ
แบบนี้ สองพันบาทค่ะ <chuckles> ตัวนี้ยังมีราคาอยู่
อุ้ยสวยมา ก มูนไลท์ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะ Moonlight
โอเค ก็คือเขาก็จะเป็นราคาประมาณนี้อยู่แล้วมูนไลท์นะคะอุ้ยสวยมาก
ใช่ค่ะใช่ จริง ๆ มีไซซ์เล็กกว่านี้ แล้วแต่ลูกค้าจองไป <chuckles> ก็จะเป็น
ใบเป็นฟอร์มแบบถ้วยห่อห่อขึ้นเลยนะคะแบบนี้
ใช่ค่ะ เหมือนถ้วยกาแฟแบบนี้เลย
สวยสวยค่ะใครสนใจนะคะ
ใช่ค่ะ
แชทหาน้องนุ่นเลยนะคะเบอร์ที่เขียนไว้
ค่ะ <laughs>
<laughs> เพิ่งจะมาเขียน พี่ป้อมเห็น พี่ป้อมบ่นแน่ๆเลย
อืม กุมารค่ะ <chuckles> กุมารทองของเรา
โอ้ยสวย่อ้าวมีลายลายด้วยนี่
นี จะเป็น ใช่ค่ะ
ดูนะคะทุกคนอ่ะ
นี่ค่ะ
พิจารณากันนะคะอ่ะ
ใช่ค่ะ จะเป็นแบบกุมารทองใบกลมค่ะตัวนี้
ค่ะใบกลมนะคะ
อยู่ในกระถางแปดนิ้ว แล้วก็จะเป็นแบบ
โอเค
เอ่อ จะมีติด อันนี้ตามภาพเลยนะคะทุกคน <chuckles>
ค่ะตามภาพมาดูนะคะอ่ะเท่าไหร่คะน้องนุ่น
อันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
โอ้ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ราคาดีมากนะคะอ่ะสำหรับกุมาร
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีกุมารแดงหรือ Cherry Red นะคะตัวนี้
โอเค
ค่ะ
มีทองแล้วก็ต้องมีแดงอ่ากุมารแดงนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็น เช กุมารแดงหรือ Cherry Red ค่ะ ตัวนี้ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหมือนกัน
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ใบเขาจะเป็นแบบกลม ๆ แบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ อันนี้กุมารแดงนะคะ
ใช่ค่ะ
มีทองมีแดงแล้วก็ต้องมีดำอ่ะดูดำต่อค่ะ
ใช่ค่ะ Black Cullinan ตัวนี้ แต่ก่อนแบบราคาก็ยัง <chuckles>
โอ้ยแพงมากนะเมื่อก่อนอ่ะ
ใช่ ไซซ์นี้ก็เกือบ แปดร้อย ได้ตัวนี้นะคะ
อ่า ตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้ ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ใครจะซื้อต้องซื้อสามกระถางนะคะ
สาม กระถางนุ่นมีโพรโมชันให้ค่ะ
เท่าไหร่คะน้องนุ่น
สาม กระถาง ปกติกระถางละ ร้อยห้าสิบ ค่ะ ถ้ารับสาม
ใช่ค่ะ
กระถาง สี่ร้อย บาท ส่งให้ฟรีเลย
สี่ร้อย โอเคนะคะ
ใช่ค่ะ
สี่ร้อย บาทรวมส่งนะคะ ส่งให้ฟรีไปเลยนะคะสำหรับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือคือถ้ารับสามกระถางคละกันก็ได้หรือไม่คละก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าเป็นสามกุมารนะคะใช่
อ๋อต้องเป็นสามกุมารเท่านั้นนะคะ
หรือจะคละกันก็ได้ค่ะ
อ๋อแล้วแต่เลยตามสะดวก
อยากได้แต่ว่าเป็นสามกระถางค่ะให้สี่ร้อยค่ะ
โอเคค่ะ สามกระถางอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะคะ โปรโมชั่น
ใช่ค่ะ ซับเจ้าสัวตัวนี้เป็นแบบเล็กๆน่ารักนะ
โอ้ ซับเจ้าสัวพวกนี้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นี่เลย
อ่า เป็นแบบนี้นะคะ เท่าไหร่คะ
จะเป็นแบบเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ ดำๆแบบ
เออใช่ มันจะดูแดงๆดำๆนะคะ
อันนี้จะใช่ค่ะ
ไม่แดงจี๊ดจ๊าด
บางคนเรียกอัญมณีดำแต่ว่ามันเป็นทรัพย์เจ้าสัว
อ๋อ โอเค
อันนี้จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบ บาทก้านเขียวๆนะคะ
ใช่สวย
ทุกคนแบบนี้
ค่ะ จะเป็นแบบเล็กๆมินิมินิแบบนี้เลย
อ่า
แบตจะหมดแล้ว
แบตจะหมด โอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวเอาอันใหม่มา
ใช่เดี๋ยวหนูเอาอันนี้
อ่ามา
นี่ตัวนี้เป็นหยกเศรษฐีนะคะ
อุ้ยหยกเศรษฐีสวย
ที่แบบว่า อันนี้ขายดีมากเลยตัวนี้หยกเศรษฐี นี่ค่ะ
ก้านสีขาว
ก้านสีขาวแล้วก็กระดูกจะเป็นแบบ เอ้ย ในใบก็จะเป็นแบบ
แดงแดงอ่าใช่สวยสวยสวย
มีสีกระจายแบบนี้เลย แล้วก็ตัดเขียว สวยนะคะตัวนี้
สีชมพูข้าง
แบบนี้สวยแบบนี้เท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ สองร้อยค่ะ
อุ้ยสองร้อยนะคะ
ใช่
แล้วคือตัดได้เราด้วยนะคะใครใส่ตัดนะคะ
ใช่ค่ะนี่จะ
เราจะมองตรงข้ออย่างเดียวนะคะเวลาเรามองต้นไม้
ใช่ค่ะ <chuckles>
ว่าเราตัดได้ไหมนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ตัดอย่างที่น้องบอก
พอตัดแล้ว ตอก็จะเป็นกอใช่ค่ะ
มันจะออกข้างๆใช่ก็จะกลายเป็นฟอร์มพุ่มนะคะ คือเหมือนทำให้ต้นไม้เขาสวยขึ้นด้วยแหละเนาะน้องนุ่นเนาะ
ใช่ค่ะ
สองร้อย
ใช่
บาทนะคะทุกคน
สองร้อยบาท ราคาแบบ
ดีมาก
ราคาดีมากเลยค่ะ
ไม้สวยเลย ไปเปลี่ยนกระถางก็สวยเลย
ใช่ ค่ะ
หรือไม่เปลี่ยนก็วางแล้วก็สวยเลยนะคะฟอร์มใหญ่
ใช่เดี๋ยวเราฝั่งนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นอัญมณีนะคะ
แดงไหมคะเนี่ย
อัญมณีแดงกับขาวค่ะ ผสมกัน
ฮะอ๋อ
เขาจะเอามาปลูกรวมกันนะคะไม่ได้เป็นต้นเดียวกัน
เฮ้ยสวย อ๋อ โอเค อันนี้คืออัญมณีแดงบวกอัญมณีขาวร่วมกันแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเราปลูกอโกนิมาแบบนี้ก็ได้
ปลูกได้ค่ะ
นะคะ ก็สวยไปอีกแบบ
มองไม่รู้เลยว่าปลูก
ใช่เ
นึกว่าต้นเดียวกันเพราะ
<chuckles>
นี่ยเหมือนเหมือนต้น
ว่าใบมันซ้อน
ใช่
เดียวกันเลยดูนะคะ
กัน
ใช่ค่ะ
แบบนี้ แบบนี้เท่าไหร่คะน้องนุ่น
ใบ
อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ร้อยแปดสิบ บาทค่ะได้สองต้น
ร้อยแปดสิบโอ้ยเลิศมาก
ได้ได้สองสีเลย
วางแบบนี้สวยมากนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ตัวนี้สวย
สวยมาก อันนี้แนะนำ
นี่แนะนำแนะนำ
อันนี้แนะนำสวยวางอย่างนี้ก็สวยเลย
ใช่ <chuckles> ตอนแรกบางคนก็นึกว่าเป็นต้นเดียวกันค่ะ
ใช่ตอนแรกพี่มอง เอ้ย อัญมณีสามสีเหรอ ทำไมแบบว่าเป็นแบบนี้
ใช่ <chuckles>
อ๋อ อันนี้สวยดี
แล้วอโกลนีมาเนี่ยแสงน้อยก็ได้แสงมากก็ได้
ใช่อยู่ได้หมดทน
สวยค่ะ
วางในบ้านในออฟฟิศ
สุดๆใช่
ใช่
ก็ได้
ค่ะ ถูกต้อง
รดน้ำอาทิตย์ละครั้งยังอยู่ได้
ใช่
สีสันสดใสอย่างนี้วางใน
ใช่
ใช่ค่ะ
ออฟฟิศโอ้
ใช่ จะดูสังเกตนะคะ ตามออฟฟิศ ตามโรงแรม ตามอะไรต่างๆ เขาจะมีอโกนิมานะคะ พวกเอ่อ ห้างเฮิงอย่างเงี้ยนะคะ ห้างสรรพสินค้าก็จะมีอโกนิมากับพวกตระกูลดีเฟนอย่างเงี้ยค่ะ มันอยู่ได้ง่ายนะคะ
ค่ะ
ทน
ทน
ทนแห้งทนเย็น
ใช่
<chuckles>
ทนร้อน
ถูกค่ะใช่
ใช่ค่ะ
แล้วสวยด้วยใบสวยอ่า อันนี้นะคะ
นี่ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้ลักษณะเด่นก็คือกระดูกสีชมพู
ไหนเอ่ย
ก้าน ก้าน เอ้ยพูดผิดก้านเป็นสีชมพู
เออก้าน
แล้วก็
ก้านชมพู
ใบก็จะเป็นเขียวลายขาวแบบนี้เลยค่ะ
อ่าค่ะ
นี่ตัวนี้สวย
ชื่อว่า
เพิ่มทรัพย์ค่ะ
เพิ่มทรัพย์นะคะ
ชื่อแบบเป็นมงคลมาก <chuckles>
โอเค ใช่ สวยมาก
ใช่
ราคาค่ะ เพิ่มทรัพย์
ร้อยแปดสิบค่ะ
ร้อยแปดสิบ เช่นกันนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
นี่เลย แล้วก็จะมีตัวนี้
เราลืมช้างแดง อ๋อ เราบอกแล้วเนาะช้างแดง
อ๋อช้างแดง ช้างแดงจะมีสองตัว มีตัวนั้นแล้วก็
อ่ะ อ๋อ ช้างแดงมีสองตัว
ใช่ค่ะ
อ่ะ มาดูกัน
ตัวนี้จะเป็นแบบ สีแบบ
สีแบบชมพูเยอะ
ใช่ค่ะ ชมพูเยอะกับชมพูน้อยค่ะ
ช้างแดง อันนี้ชมพูน้อยนะคะเลือกเอาตามสะดวกชอบนะคะ
ใช่ค่ะนี่เลย ค่ะ
ใครมีแบบนี้แล้วชมพูเยอะๆอ่ะอยากได้ช้างแดงแบบแปลงแปลงแบบนี้ไกลๆแบบนี้ก็ได้
ใช่ ค่ะ
ราคาค่ะ
อ่าถ้าเป็นสีแดงมากแบบนี้จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นจะมีสีเขียวเยอะแบบนี้จะอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
โอเค ถ้าเขียวเยอะ ร้อยห้าสิบ นะคะ แดงเยอะอยู่ สองร้อย
ใช่ค่ะ
ค่ะ ต้นก็เนี่ยเลยค่ะแบบนี้
สวยค่ะตัวนี้ <chuckles>
ค่ะ สวยนะคะอ่ะ
ขายดีเหมือนกันตัวนี้เพราะว่าไม้สีแดงกำลังมาเลย
อ่า โอเค ฝั่งทางนี้ค่ะ
ก็จะเป็น
มีอะไรอีก
อ่า อำนาจเจริญค่ะตัวนี้
อุ้ยพี่ชอบอันนั้นนะ อันนั้นอะไรอ่ะ
อ๋อ เฮงเฮงเฮงค่ะ
อ่ะขอหน่อยค่ะ
ได้
เราก็จะใช้ตากล้องเลย <laughs> นี่นะคะเฮงเฮงเฮ่งนะคะ
<chuckles> ใช
ทุกคน
ใช่ค่ะ
เจ้าของร้านจะพูดถึงอีกต้นหนึ่ง
เฮงเฮงเฮง
<laughs> ไม่ก็เราชอบต้นนี้อ่ะ
ไม่ หนูหนูก็ข้ามมาเหมือนกัน หนูว่าจะหยิบแต่ว่าหยิบไม่ถึง <chuckles> ตัวนี้จะเป็นเฮงเฮงเฮงค่ะ
<laughs>
ก็เหมือนแบบใบก็จะเหมือนแบบ
ค่ะ หลายๆสีอ่ะ
แดง ไล่สีกันค่ะ
ใช่ทุกคนอะดูค่ะ มันจะ มันจะนัวๆเนาะ ถ้าพูดในการกินของเรานะคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
คือนัวนัวใบจะนัวนัวไปหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สวยมากนะคะ แล้วก็ก้าน
หิวเหรอครับลามไปถึงเรื่อง
ก้านสีเขียวแบบนี้นะคะ
<chuckles> หิวข้าว <chuckles>
อ่า ราคาค่ะ
ค่ะ
เฮงเฮงเฮง
ร้อยแปดสิบบาทค่ะ
ร้อยแปดสิบบาทนะคะเฮงเฮงเฮงดูนะคะสวยงามไม่เป็นไรค่ะ
ใช่ค่ะ เปื้อนนะคะพี่ไฟ
สวยมาก ใหญ่ๆแบบนี้
ใช่
เฮงเฮงเฮงนะคะ ร้อยแปดสิบบาทเท่านั้น
ค่ะ
อ่ามีอะไรอีกคะ
นี่แล้วก็จะมีตัวนี้ที่เราข้ามมาเมื่อกี้ <chuckles> หยิบไม่ถึง ตัวนี้จะเป็นแดงมงคล เราพูดไปอย่างตัวนี้
แดงมงคลยังค่ะ
ยังเนาะ
เพราะว่าเราพูดแค่อัญมณีแดง
ตัว ใช่ค่ะ
อ่ะต่างกันยังไง
ตัวนี้เป็นแดงมงคลค่ะ จะต่างกันตรงที่สีแล้วก็ใบยาวกว่า
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
อันนี้จะสีเข้มกว่าค่ะ แดงมงคล
ค่ะ อันนี้อัญมณีสีแดงนะคะ ที่อยู่กับฝ้ายของน้องนุ่นคือ
ใช่ค่ะ แดงมงคลค่ะ
แดงมงคลนะคะ แล้วดูใต้ใบนะ อันนี้ก็จะเป็นสีขาวๆนะของน้องนุ่นไม่ขาวนะสำหรับแดงมงคลนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ นี่
อ่ะ ใครมีก็นะคะ ใครมีอัญมณีแดงแล้วก็มาซื้อแดงมงคลด้วยนะคะ
ค่ะ อันนี้อยู่ที่ สองร้อย บาท
สองร้อยบาทนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ใช่
ใครไม่สะดวกซื้อออนไลน์ก็มาที่ร้านได้
ใช่ ร้านอยู่ที่ไหน
ใช่ค่ะ
ใช่
นะคะ
ร้านอยู่บุรีรัมย์ค่ะ
โอเค
แต่ชอบมากเลยมาซื้อหน้าร้าน <chuckles> ใช่ค่ะ
ใช่ เพราะว่าเราจะได้ช้อปปิ้งมาเลือกเองนะคะ ได้หมดเลยนะ
ใช่
ช่วงนี้บุรีรัมย์อากาศดีนะครับ
คะ
สิบห้าองศา
ใช่
ใช่เหรอ
บวกอีก สิบห้า แล้วกัน
เอาสามสิบองศาสิ
<chuckles>
อ่าค่ะ
ตัวนี้
มีอะไรอีกคะ
ตัวนี้ลืมชื่ออะ เดี๋ยว
อ๋อ อันนี้ อันนี้ยังไม่ได้อำนาจเจริญ
<chuckles> อ๋อ น่าเจริญตัวนี้
อ่ะค่ะ อันนี้ชอบ เดินมาถึงก็ชอบเลย
ใช่ค่ะ ตัวนี้สวยนะคะ ลักษณะใบเป็นกระดูกสีแดงแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วดูลำต้นเขานะคะ อมชมพูแบบนี้นะคะทุกคน
จะเป็นฟอร์มไม่ อ่า จะไม่สูงมาก
ใช่
ใช่ค่ะ
เขาออกเป็นแบบพุ่มๆเนาะพวกนี้นะคะแบบนี้เท่าไหร่คะน้องนุ่น
ใช่ค่ะตัวนี้ สองร้อย บาทค่ะ
อำนาจเจริญสองร้อยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
แบบนี้เลยนะคะ คือฟอร์มที่ร้านน้องนุ่นคือเอาไปวางแล้วสวยเลยนะคะ
ใช่
ไม่ต้องแบบว่า
ใช่ แล้วคัดฟอร์มแบบนี้มา
เลี้ยงให้โต ใช่ โตแล้วนะคะ แบบฟอร์มสวยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
อำนาจเจริญค่ะ
ใช่ตัวนี้หนูลืมชื่อค่ะทุกคน <chuckles>
อ่าลืมชื่อใครรู้บอกนะคะ
ลืมชื่อบอก <chuckles> แนะนำหน่อยนะคะอ๋อนี่ไงหยกเศรษฐี
นี่ไงนี่ไง ใช่หรือเปล่าอ๋อ
<giggles> ติดไว้หนูก็หาไม่เจอเมื่อกี้หนูหาแล้วไม่เจอ
หยก
หยกเศรษฐีตัวนี้เพิ่งได้มาครั้งแรกนะคะสำหรับ
หยกเศรษฐีอ่า
ใช้นุ่นเพิ่งได้มาครั้งแรกตัวนี้ดูฟอร์มนะคะ
ต้นก็เป็นสีขาวนะคะแต่มีชมพูระเรื่อระเรื่อนิดหน่อยนะคะแบบนี้นะคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ใบก็จะเป็นแบบสีแดงกระดูกสีแดงแบบนี้เลย
ใช่ อ่าค่ะหลังใบก็เป็นประมาณนี้นะคะทุกคนหน้าใบก็อย่างนี้
ใช่ค่ะ ตัวนี้ อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะทุกคน
ค่ะราคา
มี ร้อยแปดสิบบาทค่ะ
บางบางกระถางก็มีหลายต้นนะ
มีส่งต้นอย่างเงี้ยค่ะ
สองต้นนะสองต้นในกระถางนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ นี่เลยสวยๆ
ร้อยแปดสิบบาทอ่าอันนี้
ตัวนี้เป็นลายน้ำทองที่แบบ
โอ้สวย
ไม้แบบขายดีมาก แล้วก็เริ่มจะหายากนิดนึง <chuckles>
ลายน้ำทอง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูตัวนี้ละกัน
อ่า อ่ะค่ะ
นี่ค่ะ สีแดงๆแบบนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะอ่าพี่ถือให้อ่ะ
ได้เลย
นะคะลายน้ำทองนะคะ
นี่ ใช่ใช่เดี๋ยวดูตัวนี้จะชัดมาก นี่ค่ะ ลายน้ำทองนะคะ มันจะเป็นเหมือนแบบ เหมือนอะไรนะกระจายแบบ
กระจายกระจายไปเหมือนผ้าถุงอะค่ะ
ใช่ค่ะนี่
นะ เหมือนลายผ้าถุงอะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะกระจายแบบฟรุบฟับฟรุบฟับแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ตัวนี้อยู่ในกระถางแปดนิ้วค่ะทุกคน
ค่ะ ลายน้ำทองอยู่ที่
ใช่สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทไม้เริ่มหายากแล้วนะคะไม้ลายน้ำทองนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่าปกตินั่นจะเอาเป็นฟอร์มพุ่มกอที่ขายประมาณสี่ร้อยห้าสิบมาแล้วรอบนี้ไม่มีเลย
อืม อ๋อ ไม่มีแล้วหายากแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีอะไรอีกคะ
อันนี้สมบัติเศรษฐีค่ะ นี่ตัวนี้สวยได้ค่ะ
อ๋อโอเคอุ้ยได้หลายต้นอยู่ในนี้มากเลยอะ
สวยมาก นี่ค่ะ
สมบัติเศรษฐี
จะเป็นแบบ สีแบบ เอ่อ เข้มๆแบบนี้เลย
อ่า
แล้วก็จะแบบ
ใครอะใครเมาส์พี่ป้อมเหรอ
มีสีขาว
คุณฉันทนาบอกว่าร้านอยู่ไกลนะคะ ถ้าอยู่ใกล้จะไปชมถึงสวนเลย
<chuckles>
<laughs> ชมในนี้ก่อนค่ะแล้วก็แบบแชทเออไลน์น้องเอ้ยไลน์ไหมเบอร์นั้น
ค่ะ ไลน์จะเป็น ไอ ดีไลน์ค่ะแต่แต่โทรได้ค่ะโทรได้
อ๋อเดี๋ยวอันนั้นก็โทรหาน้องเลยค่ะ โทรหาน้องได้เลยนะคะ
ค่ะ นี่
สมบัติเศรษฐีค่ะ
ราคาดีมากเลย ร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
เป็นกกแบบนี้เลยนะคะน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะไปด้านหลังค่ะอ๋อยังไม่หมดเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ ยัง <chuckles>
อ๋ออันนี้อันนี้อีกอัน
อันนี้ชื่อเอ่อ
ทรัพย์พาเจริญ
ทรัพย์พเจริญค่ะ
ทรัพย์พาเจริญสองร้อยบาทนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าก็เหมือนเดิมนะคะเขาจะใบแบบดูหนาๆใหญ่ๆหน่อยนะอย่างเงี้ยเป็นใบประมาณนี้นะคะอวบอั่นแบบนี้นะคะสองร้อยบาท
ค่ะ ใช่ค่ะ สองร้อย บาท
อุ้ยดูข้างหลังสีสีแบบแบบนีออนมากอะ
มันจะเป็นแบบ กระดูกแบบชมพูเยอะมาก
นีออนแบบมันเย็นนะคะเนี่ยมันเย็นมันเย็นนะสวยมากอะเนี่ยอะค่ะสวยมากนะ
ใช่ค่ะ
คุณเคเพลย์แพลนบอกว่าน้องนุ่นสวัสดีครับพี่เป้ด้วย
คะ อ๋อน้องเจสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นลูกเศรษฐี <chuckles>
ลูกเศรษฐี
ใช่
ฉันฉันเป็นลูกเศรษฐีหรือเปล่า
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
<laughs> นี่คือลูกเศรษฐีนะคะ
ลูกเศรษฐี ค่ะ นี่สวยมาก
อ่าแล้วมีแม่เศรษฐีไหมคะ
<chuckles>
ไม่มี
สวยนะคะตัวนี้จะเป็นแบบเหมือนอัญมณีส้มอะค่ะ
ลูกเศรษฐี
จะเป็นแบบสีส้มๆ
อ๋อมีอัญมณีส้มด้วยเหรอคะ
จะเป็นเหมือนตัวนี้
อุ้ยเลิศอะไม่เคยเห็นอ๋อนี่อัญมณีส้มเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้อัญมณีส้มเขาก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าเขาจะไม่แบบส้มเท่าน้องอัญมณีส้มนะคะเขาเลยได้เป็นลูกเศรษฐีแทนที่จะเป็นอัญมณีส้มนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกเศรษฐี ลูกเศรษฐีสวยนะตัวนี้ <chuckles> เป็นแบบกอ
ใครเป็น ใช่ค่ะใครเป็นลูกเศรษฐีต้องมาซื้อนะคะเท่าไหร่คะน้องนุ่น
อันนี้ สองร้อยเก้าสิบค่ะ
สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
ใช่
ใครรู้ตัวเป็นลูกเศรษฐีนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ต้องมาอุดหนุนสวนขันขวัญข้าวนะคะ ของน้องนุ่นนะคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
สองร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ
รวมส่งแล้วนะคะ คือแบบส่งฟรีทั้งร้านนะคะ ทุกคน
ใช่ค่ะ
ส่งไปทั้งอย่างนี้ ไม่มีหุ้มตุ้มนะคะ
ค่ะ ส่งทั้งกระถางค่ะ
แล้วมีหลายต้นมากอะดูเบิงจะเบิง เบิงจะสาว <laughs> เบิงจะพี่ๆ เยอะมากนะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นลูกล่ำซำ
อู้ตายละ ฉันก็ลูกล่ำซำ
สีชม สี สีชมพูแบบนี้เลยค่ะ
สวยมาก
ปกติเมื่อกี้เป็นสีส้มเนาะ ตัวนี้สีชมพูค่ะ
ใช่ อันนี้ชมพู
<chuckles>
อ่า
ใบกลมๆแบบนี้สวยเลย
ลูกล่ำซำนะคะ
ใช่ค่ะ
เรามีลูกเศรษฐีลูกล่ำซำนะคะ
ใช่ค่ะ
ราคาค่ะ
อันนี้อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาท
เท่ากัน อ่าถ้าใครจะ
ใช่ค่ะ
ถ้าใครเป็นลูกเศรษฐีและอยากล่ำซำ เราก็ต้องเป็นลูกเศรษฐีแล้วก็ลูกล่ำซำด้วยกันซื้อไปเลยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ มีสอง
สองแบบไปแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แคปแล้วก็ส่งให้น้องนุ่นนะคะโทรหาน้องนุ่นเลย
ค่ะใครไม่มีเวลาก็มา เอ่อ สั่งได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะส่งให้ ราคาก็เท่ากันกับหน้าร้าน <chuckles>
อ่าโอเค อ่ะหันไปข้างหลังเลยค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยว
คุณตากล้อง นู่น อ่ะเลย
เดี๋ยวไล่จากตรงนี้เนาะ <chuckles>
ใช่ชอบต้น
นี่ไงอำนาจเจริญต้นฟอร์ม
อ๋อนี่นี่นี่ให้ดูเลย
แต่ว่าตัวนี้ที่มันมีตำหนิค่ะ
อ่า ดูเลยค่ะ
จริงๆ ถ้าใครอยากได้ฟอร์มแบบนี้ก็สามารถสั่งจองได้นะคะ <chuckles>
เท่าไหร่คะ ฟอร์มประมาณนั้น
อันนี้สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบ หู
ใช่ค่ะ
ได้ใหญ่แบบขนาดไซส์กระถางเพิ่มไปอีก
ใช่ค่ะ สิบเอ็ด นิ้วค่ะ
สิบเอ็ดนิ้วนะคะ สามร้อยห้าสิบบาท
ใช่ ใช่
นะคะ
คอมเมนต์คุณประสานสว่างโสดาบอกว่า อ้าวน้องฝ้ายนี่เอง
อ้าวค่ะ
<laughs>
หนูเองค่ะ
ตัวนี้สวย
อันนี้สวยมาก ชื่อว่า
ใช่ อ่า เทพมงคลค่ะ
เทพมงคลนะคะ
ใช่ค่ะ
ใหญ่มาก
มันจะแบบว่า สีขาวแบบ นี่แบบ
สวยอ่ะใช
สว่าง <chuckles> สว่าง
่
มันจะขาวขาวมากกว่าเขียวอย่างเงี้ยค่ะแล้วใบก็แข็งแรงใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ สวยมากอ่ะ อ่า ใช่ใช่ใบแข็งนะคะก้านแข็งใบ่
ใช
แข็งอยู่ทรงนะคะ โดนลม เอ่อ ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ นี่เลยสวยๆ
เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้ หกร้อยเก้าสิบนะคะอยู่ในกระถาง
หกร้อยเก้าสิบ ดูสวยมาก
ใหญ่มาก สิบห้านิ้วได้
หกร้อยเก้าสิบ นะคะ
ในกระถาง สิบห้า นิ้วนี่นะคะ
อ่าฮะ
ใช่เลย
สวยมากนะคะ
นี่ไงแดงมงคลฟอร์มกอค่ะทุกคน
อ๋อ โอเค ไหนลุกขึ้นเลยค่ะ
นี่ไง
แดงมงคล หูใหญ่มา
นี่ หนึ่งกระถางจะมีประมาณ
ก
สองสาม ต้นเลยตัวนี้
หู ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ อยู่ในกระถางอ่ะ
สิบเอ็ดนิ้วเหมือนกัน
สิบเอ็ดนิ้วค่ะตัวนี้
เอ้ยสิบเนาะ สิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ด ตัวนี้มีสี่เลยสี่ต้น
หู
ใครโชคดีนะคะ ได้ตัวนี้ไปนะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบค่ะ
ค่ะ สองร้อยเก้าสิบ
ถ้าปกติซื้อหนึ่งต้นมันจะ
ถูกมาก ร้อยสองร้อยอ่าใช่
สองร้อยแล้วอ่ะใช่ <chuckles>
ค่าส่งก็ร้อยห้าสิบแล้วไหมเนี่ย
ใช่
โอ้ยใช่ตรงนู้นอยู่ได้อะไรเนี่ย
ค่าส่งก็
อันนี้ส่งฟรีด้วยนะ
ใช่ค่ะ ส่งฟรีค่ะ
อ่ะดูสิเธอ คันนี้เห็นไอหรือเปล่าเนี่ย อ๋อเห็นอยู่
<chuckles>
ใหญ่มากนะคะทุกคน ใหญ่มากกว่าหน้าอีกอะดูสิสองร้อยเท่าไหร่นะ
ใช่แล้วก็แดงใช่ สองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบ คือซื้อเถอะค่ะขอร้องโปรดซื้อ
ใช่ค่ะ ใช่
มันถูกมาก
หรือว่าจะแบบหารกันก็ได้นะคะ ซื้อแล้วก็ไปแยกต้นแบ่งกัน
อ๋อ เออถูก
มีนะคะ ลูกค้าก็แบบว่า
หารกันได้
หารกันแล้วก็ตกไปประมาณไม่กี่บาท ไม่ถึงร้อย
ใช่ อันนี้มีสี่ สี่ สี่ต้นอะหาร
คนละห้าสิบบาท
ถูกมากนะคะ
หกสิบบาทได้ <chuckles>
ถูกมากนะคะ อ่า
ใช่
ต่อไปค่ะ
ตัวนี้นะคะ นี่จะเป็น รวยรายวันนะคะ แต่ของหนูจะเป็นแบบใบยาวเนาะ
อ๋อ มันมีแบบทั้งใบยาวใบกลม
ใช่ๆออกกลมๆนิดนึงก็มีค่ะ
อ๋อ
นี่รวยรายวันเป็นใบยาวแบบนี้นะคะ
รวยรายวันนะคะ
เหมาะสำหรับสายเสี่ยงโชค
แต่ตัว ใช่
เออ เรามีทุกวัน
ใช่ค่ะ
เราต้องอยู่หน้าทีวีทุกวันได้
จริงๆตัวนี้เปลี่ยนใส่กระถาง สิบเอ็ด นิ้วได้เลยนะ
อ่าใช่นะคะ
ใช่แต่ตัวนี้อยู่ในกระถาง แปด นิ้วค่ะ
ขายที่ราคา
ร้อยแปดสิบ บาท
ร้อยแปดสิบบาทสำหรับรวยรายวันนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า มีอะไรอีกคะ
นี่ ตัวนี้เลยค่ะสวย
โอ้ชอบอันนี้จังเลยอ่ะ
มหาเศรษฐีเรียกทรัพย์
โอ้ยมหาเศรษฐีเรียก
เมื่อกี้จะมีตัวเล็ก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไซส์ฟอร์มกอเนาะ
ค่ะ มหาเศรษฐีเรียกทรัพย์
นี่
อุ้ยดูสิ ถ้าเขาเป็นกกแล้วเราเป็นเป็นลำต้นที่ชมพูทั้งหมดอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันมันสวยมากจริงๆนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ สีชมพูหวานๆนะคะ
ใช่
ตัวนี้นี่
อันนี้ชมพูหวานๆ ชมพูอ่อนๆนะคะ
ใช่ค่ะ นี่
ราคาค่ะ
อันนี้อยู่ที่ เอ่อ สองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเจ็ดเอ่อ สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
สองร้อยเก้าสิบ เหลืองมงคลค่ะ
เฮ้ยถ้าพี่ป้อมอยู่โดนนะ
<laughs> เหลืองมงคลค่ะ เมื่อกี้เหม่อไปไหนไม่รู้
เหมือนนึกว่าลูกค้ามา
เดี๋ยวกำลังเหม่อลูกค้าใช่
เหลืองมงคล
เหลืองมงคลค่ะ มีลักษณะเด่นก็อยู่ตรงก้านสีชมพูนะคะ
ใบเขาจะแบบบิดด้านนี้ด้วยใช่สวย
แล้วก็สีเหลืองๆเนาะ ใช่ค่ะ
แบบว่าแหวกแหวกแตกเขาเรียกว่าแหวกแตกต่างจากอโกนิมาทั่วไป
สว่างมากเลย ใช่ค่ะ
เพราะว่าใบเขาจะตรึดอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรน้องเขาเรียกว่าอะไรน้องนุ่น
จะรู้ <chuckles>
ใบจะโค้งนิดนึง
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าเอ็นด
ไม่น่าจะมีคนเข้า
นี่
ู
ใจคำว่า
เออเอ็นดูนะคะ
<chuckles>
ทุกคนดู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 ใบออกพลิ้วๆนะคะ
ใช่ค่ะสวยนะคะ
อันนี้ต้องเก็บนะ ต้องมีแหละเหลืองมงคล
ใช่ค่ะ สองร้อยแปดสิบค่ะ ตัวนี้ได้สองต้น
โอ้โห ได้สองต้นนะคะ สองร้อยแปดสิบ
ใช่ค่ะ
สวยมาก เหลืองมงคลนะ
ใช่
มีสองต้นในกระถาง
คะ ใช
ใช่ค่ะ
่
ใช่ค่ะ
หุยสวยอ่ะ อันนี้สวย
แล้วตัวนี้ขายดีมากเลย
เฮ้ยนี่อะไรแสงเงินแสงทองปะ
ลูกค้าแบบสั่งจองไป ใช่ค่ะ จะเป็นออร่าส้มค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแบตแบตใกล้แล้ว
อ๋อเอาอีกแล้ว
โอเคค่ะ จบพอดีเลย
<laughs> เดี๋ยวมาอีกตอนบ่าย <laughs> เดี๋ยวมาอีกค่ะ
<chuckles> อันนี้เป็นสี เอ่อ เขาเรียกออร่าส้มค่ะ
อ๋อไม่ใช่แสงเงินแสงทองใช่ไหมอ๋อ
ไม่ใช่ค่ะ แสงเงินแสงทองจะเป็นสีแดงจัดจะอยู่อีกตรงนึง
อ๋อโอเค โอเค อันนี้เรียกว่า
อันนี้เป็นสีส้มนะคะออร่าส้มนี่ค่ะ
โอเค
อันนี้จะเป็นอยู่ในกระถาง สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ฟอร์มกอแบบนี้เลย
ไม่รู้จะมีแต่กี่สิบต้นอยู่ในนั้นนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ ขายดีมากตัวนี้ ลูกค้าสั่งไปคนละ สามสี่ต้น
เท่าไหร่สามสามสี่กระถางอะค่ะกระถางละเท่าไหร่คะ
สามสี่กระถางเลย ใช่ อ่า อันนี้ ร้อยแปดสิบค่ะใช่
ร้อยแปดสิบบาท
ลูกค้าเอาไปใส่กระถางใหญ่นะคะ เขาสั่งไปใส่แบบกระถางรวมกัน
อ๋อฮะค่ะ
ก็จะเป็นพุ่มสวยใช่ค่ะ
พุ่มใหญ่มากหูสวยมากนะคะร้อยแปดสิบบาท
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ควรมีนะคะ
ใช่
อะไรนะ ออร่าส้ม
อ่าออร่าส้มค่ะ
ออร่าส้มนะคะ
และตัวนี้จะเป็นพลอยชมพูนะคะนี่
โอ้ โอเค ใบเขาจะยาวๆเล็กๆเหมือนกันแหละแต่ว่าคนละสี
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ พลอยชมพูเราจะมีสอง
อ่า
สองไซส์เนาะ
อ่า
ไออีกตัวหนึ่งที่มีแล้วรวยก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าสีจะจัดกว่า
อ่า โอ้ใช่ โอเค
ใช่
อันนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้อยู่ในกระถาง แปด นิ้วนะคะ
ค่ะ
ดูหนึ่งกระถางมีสี่ต้น <laughs> อันนี้
ค่ะ
ร้อยห้าสิบ ค่ะ
โอ้ยร้อยห้าสิบบาท
ใช่ แต่ว่าถ้าใครชอบแบบสีแบบ
เอามาใส่ปนๆกันก็ได้ทุกคน
แบบคัดมาใช่หรือไอตัวนี้นุ่นคัดมาแบบสีจะสวยกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่
ตัวนี้อยู่ในกระถาง สิบเอ็ด นิ้วก็จะ ร้อยแปดสิบ ค่ะ
หรอฮะมีร้อยแปดสิบก็คือสีจัดขึ้นมานิดนึงถ้าสีไม่ค่อยจัดร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นร้อยห้าสิบ ใช่ค่ะ
นะคะ ก็ทักลาเอ้ยทักโทรหาน้องนุ่นเลยนะคะที่ทิ้งเอาไว้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวช่วงเย็นบ่ายๆเย็นๆมาอีกค่ะ <laughs> แบตหมดแล้ว
<chuckles>
เดี๋ยวไปอีกแบตหนึ่งมีอะไรอีกไหมคะ
ค่ะ
หมดแล้วเนาะ
ก็เหลือประมาณนี้เลยค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราช่วงบ่ายเรามาอีกเนาะข้างหลัง
ใช่ค่ะ ค่ะ
เนาะมีไหมมีไหมหมดแล้ว
ค่ะหมดแล้วค่ะ กำลังจะเป็นเคราฤาษีค่ะ พอดีกำลังจัด ตรงนี้จะทำเป็น อ่า ไว้เคราฤาษีทั้งหมดเลยนะคะ <chuckles>
โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไฟจะมาทำคลิปน้องนุ่นใหม่นะคะ
แล้วก็ค่ะ
แยกเป็นตัวๆนะคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ ขอให้น้องนุ่นบอกชื่อกับสวนแล้วก็ที่อยู่อะไรให้เรียบร้อยเลยค่ะ
ค่ะ อ่า ชื่อนุ่นนะคะ ชื่อสวน ชื่อร้านสวนขวัญข้าวค่ะ
ค่ะ
ร้านอยู่ในตัวเมืองบุรีรัมย์นะคะห่างจากบิ๊กซีบุรีรัมย์มา
ค่ะ
สองร้อย เมตรค่ะ ร้านจะมีอยู่ด้านในนะคะ
ค่ะ
จะเป็นตลาดต้นไม้ค่ะ ร้านด้านในร้านที่สี่ขวามือค่ะ
ค่ะมีไม้มงคลมีอะไรบ้าง
อ่า มีไม้ใช่ค่ะ มีไม้จัดสวนด้วยนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
เอ่อ รับปูหญ้าจัดสวนด้วยค่ะใช่
อ่าโอเค
ในตัวเมืองบุรีรัมย์
ค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อน้องนุ่นเบอร์โทร
ค่ะเบอร์โทรค่ะ เดี๋ยว ไอ ดี ไลน์ ก็โทรมาสอบถามได้ค่ะ
ค่ะเบอร์โทรอะไรคะอีกรอบ
ศูนย์หกหก ศูนย์สองสี่ ศูนย์สองเก้าแปด ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วติดตามช่อง YouTube น้องนุ่นด้วย
<chuckles> ใช่ค่ะชื่อช่องสวนขวัญข้าวนะคะฝากติดตามด้วยค่ะ
ช่องอะไรคะ ค่ะ search ไปเลยว่าสวน อ่า โอเค ไปติดตามน้องนุ่นได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทักแชทหาน้องนุ่นได้เลย
ใช่ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ